เมนูกุ้งสับผัดพริกแกง เราจะนำกุ้งไปสับแล้วไปโขลกกับพริกแกง เสร็จแล้วตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป นำกุ้งที่เราโขลกกับพริกแกงลงไปผัด ผัดให้สุก สุกได้ที่เราก็จะปรุงรสชาติ ใส่น้ำตาลลงไป ตามด้วยน้ำปลา ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน เราจะชิมรสชาติ ตามที่เราต้องการ เรียบร้อยเราก็จะใส่ใบโหระพาลงไป ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน เป็นอันเรียบร้อย กุ้งสับผัดพริกแกง